เอาไงดีวะเอ้ยเอ้ยแบบนี้แบบนี้ลำแบบนี้ลำแบบนี้ แล้วผมโดนลำผมโดนลำ ulti ยัดเข้าไป เลือดเด้งขึ้นมา skill หนึ่งเด้งขึ้นมาครับ skill สองตี ตี และมีหนึ่งอีกแล้ว และมีหนึ่งอีกแล้วได้สวนไหมได้สวนไหมได้สวนไหมสองออกมาก่อนครับ ยังรอดอยู่ ulti ยัดเข้ามาเอ้ยยังรอดครับ มี flick ด้วยนะครับ เรา flick ออกมาก่อน เมื่อกี้ก็คือแบบกด ulti นะครับ ให้เกาะมันขึ้นนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เอ้ยไอแรด flick ไปไหนวะนะ มันไม่เห็นเรานะเมื่อกี้ มันเห็นแหละนะครับ โอเคเทล เทลยังไงเทล1 1 1เรายืนได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้ ulti ยัดเข้าไปอีกที เด้งขึ้นมาเกาะเด้งขึ้นมาแล้ว 2 งัดเข้าไปแล้วยังไม่ตายครับ ตอนนี้skill หนึ่งเด้งขึ้นมาอีกครับ2 ulti เด้งขึ้นมาอีก1 1 1เลือดเด้งขึ้นมาอีก ตี2ยังไง1 1 1เลือดเด้งขึ้นมาอีก โอ้โหช็อตนี้โคตรสวยครับ แบบยืนได้เรื่อยๆอ่ะ ulti เราก็มีเกราะใช่ไหมแล้วก็ skill หนึ่งมีเด้งเลือดนะครับครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนเก็บดาวนะครับ โดยใช้ฮีโร่นะครับ Biron นะครับ เกมนี้นะก็ต้นเกมไม่มีอะไรมากนะ เราก็อัพ1นะครับนำมาแล้วก็เน้นเคลียร์ creep เป็นหลักนะ2แล้วก็1 1 1ต่อเข้าไป อันนี้แค่นี้ก็เจ็บแล้วนะครับ ก็คือเราพยายามเก็บหลอดสีแดงของเราเนี่ยให้เต็มนะครับ ก็คือเวลาเข้าเนี่ยกด 2 เข้าไปแล้วก็1 1 1เนี่ยแค่นี้เนี่ยก็แรงมากๆแล้วนะครับโอเค ถ้าแบบเราไม่มีอะไรทำเราก็มาหาตังค์นะครับ จาก creep ป่านะครับของป่าก็ได้เอ้ยแล้วลิกเตอร์มาแล้วผม 2 ไปไม่เห็นเทลหรือเปล่าแบบนี้แล้วเทลยิงมาโอ้โหเกือบแตกว่ะ flick มาแล้ว1ส่วนไปครับเลือดเด้งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ skill หนึ่งของเราเนี่ยจะเลือดเด้งด้วย แล้วป่านะครับ เก็บลิกเตอร์ไปได้ จะได้เทลหรือเปล่า ได้ 2 หรือเปล่า ได้ 2 หรือเปล่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ครับเทลแตกไปนะ แล้วก็ได้เป็น2 kill นะ เราก็ได้ assist มา1นะครับ โดยได้ assist จากลิกเตอร์มานะ สังเกตดูนะครับ หลอดใต้เลือดนะ มันจะเป็นสีเหลืองอยู่นะ แต่ถ้ามันเป็นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะแรงมาก การเก็บนะครับหลอดสีแดงเนี่ยก็คือแบบหากับ creep หรือฮีโร่ก็ได้นะ เขาจะนิยมเก็บกับ creep กันนะครับ มากกว่านะโอเคครับ เราก็จะโยกมาบนนะ เพราะว่าเลนล่างอ่ะมันเป็นเลน carry นะ ต้นเกมหน่อยเกมมันหลุดนะครับโอเคครับ หลอดแดงกันกดตียัดเข้าไปเลยนะ แล้ว1 1 1ไปอีก เฮ้ย แล้วเทลมาโอเค ถอยออกมาก่อนแล้วกันนะ skill 2หนีออกมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นวงกลมรอบตัวนะ ถ้าแบบกดโจมตีเนี่ยมันจะติด stun นะครับ ในระยะหนึ่งนะ เกมนี้เราก็จะออกรองเท้านะครับ เป็นรองเท้ากัน damage ไปเลย มีใครอยู่ไหมในพุ่มเห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆใครว่าเป็นลิกเตอร์นะโอเคเขาอยู่กับเอ้ยอยู่3เลยเอ้ยอยู่2นะครับ เป็นลิกเตอร์กับเทลโอเค เราก็หาตังค์จาก creep ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รีบนะครับ ต้นเกมไม่มีอะไรนะครับ ต้นเกมนะ ตอนนี้สกอร์เราก็0-0-1นะ ได้ assist มาเก็บหลอดแดงให้เต็มก่อน เอ้ยเทลยังไง แล้ว flick ไปแล้ว แล้ว flick ไปแล้ว แบบนี้กด ulti ให้โล่ออกมา แล้วถอยออกมาก่อนครับ จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า 2 มา โอ้โห ไม่รอดนะครับช็อตนี้ แล้วป่าเรามาเก็บตก มูลาดยังไง มูลาด มูลาดยังไงรอดไหม เรียบร้อยครับ มูลาดแตกไปครับ เราก็ตายไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ครับสกอร์อยู่ที่0-1-1ครับ เทลครับยังไง flick ไปแล้วด้วย flick ไปแล้วด้วยแตกครับเทลครับเรียบร้อยครับเป็นป่าเรานะเก็บไปนะ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยเก่งเหลือเกินนะครับต้นเกมนะ บินโลนะครับเก่งเหลือเกินต้นเกมนี้แบบล้วงยับยับนะครับหาตังไปเรื่อยครับ creep lane ไหนว่างแล้วก็มองหาไปก่อนตอนนี้จนเหลือเกินนะครับเฮ้ยไอแรดว่ะไอแรดว่ะไอแรดว่ะ ไอแรดว่ะมันปรับมาใหม่มันเก่งซะด้วยไอแรดเนี่ยนะปรับมาใหม่นี่เก่งซะด้วย โอเคครับแล้วก็หาเงินขอเงินกับ mage หน่อยแล้วกันขอเงินหน่อยข้างบนไอ้ Biron มันแย่ง creep ผมไปแล้วแล้วเทลข้างบนมองเห็น map ไหมครับดูใน minimap นะครับเทลเรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งครับเทลครับ แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะถ้าโดนเจอกับตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับเทลเนี่ยนะครับก็คือแบบ เป็น carry ที่ late นิดนึงนะยิงแรงก็จริงครับแต่ว่าต้นเกมมันอาจจะไม่โหดมากนะครับถ้าไม่มีใครเลี้ยงนะ roam เขาก็ เป็นลิกเตอร์หรือเปล่าเกมนี้นะครับ offlane เป็นยีน่านะ โอเคครับแล้วก็หาตังค์ไปเรื่อยๆนะครับหาตังค์ไปเรื่อยๆเก็บหลอดแดงให้เต็มนะพยายามเก็บหลอดแดงให้เต็มนะครับ มีคนฟาร์มแดงไปแล้วเอ้ยมูลาดมูลาดหลบออกก่อนเอ้ยยังไงมูลาดเอ้ยล็อกแล้วเอาดักล่างเงาดักล่างเงาแล้วตันไปทีหนึ่ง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 เรียบร้อยครับแตกไปครับมูลาด เอ้ยรอดวะเนี่ยรอดวะเนี่ยรอดวะเนี่ยเอ้ยป่ามาพอดีป่ามาพอดีแล้วไม่โดนใคร สองมีอยู่มีสองอยู่โดดเข้าไปตั้ม ulti ยัดสวยครับโอ้โหช็อตนี้สวยได้มา2 kill ครับ ช็อตนี้ได้มา2 kill เลเตอร์ว่าเอ้ยล็อกให้แล้วไปไหนโอ้โหเมื่อกี้นี้ดักล่างเงาครับแล้วได้ kill มาอยู่ ได้ kill มาอยู่อันนี้ได้ kill มา2แล้วนะครับสกอร์เราอยู่ที่2-1-1ครับตอนนี้เลือดเราเด้งเรื่อยๆนะตัวเราเนี่ยเลือดเด้งเรื่อยๆนะ โอเค ทำอะไรดีทำอะไรดีแบบนี้ถอยก่อนไหมเอามังกรดีกว่ามังกรดีกว่า โอเคครับแล้วก็พยายามแบบหาเอา object นะครับช่วยป่านะแต่ถ้าป่าไม่อยู่เราก็เอาเองได้นะเฮ้ยเฮ้ยอีน่าอีน่ายังไง1 1 1แล้วตียัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับแตกไปลิกเตอร์แตกไปแล้ว1ได้มาอีก1 kill ครับแล้วตอนนี้เทล flick ไปเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะ ไม่มีใครนะในนี้นะอ้าว2เรียบร้อยครับแตกไปครับเทลครับสกอร์เราก็3-1-3ครับตอนนี้กด ulti นะครับเพื่อป้องกันที่มูลาดปาดนะ ulti ก็กันได้นะมูลาดปาดให้ไม่เข้าเลยนะครับถ้าเราแบบกด ulti สวนตอนที่มูลาดปาดนะ ตอนนี้ฝั่งเขาตายหมดแล้วก็เอา creep กลางต่อนะครับกด ulti เพื่อที่จะได้โล่นะครับรับความเสียหายมานะจังหวะที่จะตายอะไรเงี้ยนะครับก็กดได้นะครับ ตอนเข้าไฟก็กดได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูท้ายเกมเลยท้ายเกมเนี่ยก็คือช็อตกด ulti เนี่ยมีบ่อยมากนะครับ ulti เรามัน cooldown ไวด้วยนะ หาตังไปแทบไม่ต้องกลับบ้านนะครับตัวนี้ก็คือเลือดเด้งได้ตลอดเลยนะ สกอร์ตอนนี้ก็3-1-3นะแล้วก็เราแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะว่าเลือดมันเด้งแล้วก็มีเกาะให้เล่นเรื่อยๆครับข้างบนมีมูลานะครับ เอาโดนไป1แต่ว่าไม่โดนนะเมื่อกี้กด skill 2ไปครับไม่โดนมูลานะมูลาเขามีร่างปลอมที่สามารถกลับไปได้นะ โอ้โหเทลยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเทลยิงเจ็บเหมือนกันเนี่ย โอเคหาเลือดก่อนหาเลือดก่อนแบบนี้ ท่าทีไม่ค่อยดีแล้วป่าเราตายด้วยนะครับ หาเลือดไปก่อนโดยการฟาร์มตาม creep ป่านี่แหละครับวิธีหาเลือดของเราก็ง่ายๆเลยนะครับแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะก็คือแบบเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตัวเรามันสามารถเด้งเลือดนะครับโดยใช้ skill หนึ่งเนี่ยนะครับกด skill หนึ่งใส่ creep เนี่ยเลือดเกือบเต็มหลอดแล้วนะครับแล้วก็จะได้หลอดสีแดงไปด้วยนะ สังเกตดูวิธีการฟาร์มก็ง่ายๆนะฟาร์ม creep lane เคลียร์ creep ก็ตี creep ไปแล้วก็กด skill หนึ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ skill สองเนี่ยเราเก็บไว้หนีก็ได้นะถ้าแบบเราไม่มั่นใจว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ2แล้วก็ flick ออกแค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วนะครับถ้าเกิดเขาไม่ไล่สุดนะ เฮ้ยมูลาดยังไงยังไง ยังไง ยังไง ปัง ulti 1 1 1ทีเดียวแตกไปครับมูลาดโอ้โหคิดว่าจะรอดอดีคิดว่าจะรอดอดีเมื่อกี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาจะไม่ตายนะเขาก็เลยเลือกที่ไม่กลับเพราะว่ามันอยู่ในป้อมนะที่จริงเขากด1กลับไปก็ได้แล้วนะครับโอเค creep รอ creep เข้านะฟาร์มรอนะครับหาเลือดรอจังหวะนี้หาเลือดรอก่อนนะครับแล้วก็ creep บนเข้าเราจะดันบนเลย เอ้ยเขาตาย3แบบนี้เราจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นเลยครับว่าจะได้ป้อมไหมรอลุ้นเลยว่าจะได้ป้อมหรือเปล่า ulti เพื่อที่เอาโล่เข้ามาเลยนะครับแล้วก็รับป้อมไปทีนึงตีป้อมครับตีป้อมครับจะได้หรือเปล่าบาแลกนี้น่าจะได้นะครับเอ้ยมูลาดมาอยู่มูลาดมาอยู่เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนแล้ว2ออกมา เรียบร้อยครับแบบนี้สวยครับเอ้ย ไอแรด โอ้โหเกือบลอยแล้วครับเมื่อกี้ครับช็อตเมื่อกี้นี่เกือบลอยแล้วครับโดนไอแรดยัดเข้าไปนะเรียบร้อยเลยครับตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ 4-2-3 นะครับก็ kill ไป4ตัวนะครับตาย2 assist ได้มา3ครับ เกมนี้ โอเคครับและแตกไปแล้วนะโดนแก๊กดึงมาแล้วดูดใครวะเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงเรียบร้อยครับไวโอโดน shutdown ไปครับและแก๊กโดนยิงรัวๆเลยโดนยิงรัวๆเลยเรียบร้อยหรือเปล่าแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับแล้วป่ามาไถเข้าไปเอ้าไม่ทันไม่ทันเรียบร้อยครับป่าแล้วก็แตกไปตอนนี้เหลือเราตัวเดียวแล้วครับ ทั้งทีมเหลือเราตัวเดียวแล้วครับตอนนี้แต่ว่าคลิปเขาไม่ได้ดันเท่าไหร่นะก็เลยแบบ น่าจะ ขึ้นบ้านเราไม่ได้นะครับเวฟเราสูงอยู่นะ เฮ้ยฮีน่า ตึงอติโอ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะที่ยิง2แล้ว1 1 1ก่อนค่อยอติก็ได้นะครับแต่ช็อตเมื่อกี้มันยีน่ามันโดดออกได้นะครับมันโดดออกได้ก็เลยไม่ตาย combo ก็ง่ายๆนะครับ2 1 1 1 ulti ก็ได้หรือว่า2 ulti แล้วก็1 1 1ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่จะเลือกใช้เลยมันบางจังหวะมันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็หาเงินไปก่อนนะครับตอนนี้เรามีดาบฟ้าแล้วนะก็คือดาบลด damage นั่นเองนะครับเอาไว้แบบลดความเสียหายนะครับ ตอนที่บวก fight ใหญ่ๆนะเอาไว้กดนะครับ เฮ้ยแรดเห็นแรดแวบๆเห็นแรดแวบๆยังไงครับช็อตนี้เราปิดหลังแล้วไอ้แรดยังไงแรด flick มาแล้วเรียบร้อยครับ ulti แล้ว1 1 1รัวๆเลยเมื่อกี้แตกไปเลยนะครับตอนนี้เราเสีย flick นะแต่ว่าเราได้ kill แรดไปนะตายยากหรอแรดตายยากใช่ไหมโดนไปดีโดน flick ไปดี นะครับแล้วก็เลือกที่มาเคลียร์บนอีกนะครับว่า creep เลนบนก็เริ่มจะเข้าแล้วบางทีถ้าแบบเขาตายอีก2เนี่ยเราจบได้เลยนะถ้ามูลากับยีน่าตายเนี่ยถ้า creep บนเข้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามูลาตายแบบนี้จบไหมจบหรือเปล่าแบบนี้ ถ้ายีน่ากันไม่ได้นี่จบเลยนะครับเนี่ยบอกเลย1 1 1 1 1โห creep หมดเอ้ย creep เข้าแล้ว creep เข้าแล้วยังไง ยังไงยีน่าแตกโอ้โหแต่ฝั่งเขาเกิดว่ะฝั่งเขาเกิดพอดีว่ะไม่จบว่ะแบบนี้ ลิกเตอร์ออกมาแบบนี้1 1 1 1 1 1แล้วตียัดเข้าไป1 1 1เข้าไป2ออกมาครับโอเคยังรอดอยู่นะเลือดเราก็เด้งเรื่อยๆครับได้มาแหลกกลางด้วยหรือเปล่าแบบนี้ โอเคครับได้กลางแล้วครับแล้วก็2ออกมาเลย skill 2เนี่ยเราก็ยังมีเกราะอยู่นะครับก็ยังมีเกราะอยู่ ulti ก็มีเกราะนะครับ skill 1เนี่ยเด้งเลือดและเด้งเยอะมากนะครับดู1 1 1ดูดิเลือดเด้งรัวๆเลยนะครับแทบไม่ต้องกลับบ้านนะครับ1 1 1ดูนะครับเลือดเด้งเยอะมากนะครับ2 1 1 1โอเคเป็นไงครับ สุดไหมครับแบบนี้นะครับก็คือแบบตัวนี้แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะถ้าใครจะเอาไปเล่นก็โอ้โหผมว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับไปชนกับตัวบางๆอย่างเงี้ยนะครับแบบยีน่าวูคองอะไรเงี้ยหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ลิกเตอร์อย่างเงี้ยครับมูลาดก็ชนได้นะครับมูลาดก็ชนได้แต่ว่าต้องดักให้เป็นนะครับ โอเคเลือดจะเต็มอีกแล้วเห็นปะยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับเกมนี้แบบเลือดจะเต็มอีกแล้วเห็นปะ ง่ายๆเลยครับเลือดจะเต็มหลอดแล้วเนี่ยและเลือดเยอะด้วยประเด็นเนี่ยนะครับ โอเคครับโอ้ยเลสเตอร์แตกว่ะเลสเตอร์แตกว่ะข้างหลังว่าไงเทล ว่าไงเทลผมปิดหลังก่อนเลยปิดหลังก่อนเลยมองหาเทลแล้วโอ้สองโดนเต็มๆแล้วครับ ulti โอ้โหแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะช็อตนี้ว่ะ damage ไม่เข้าว่ะช็อตนี้ว่ะ damage ไม่ค่อยเข้าว่ะ มูลาดปาดอยู่นะ เอายีน่าเลือกที่จะมาเคลียร์ล่างครับ เอาไงดีวะเอ้ยเอ้ยแบบนี้แบบนี้ลำแบบนี้ลำแบบนี้แล้วผมโดนลำผมโดนลำ ulti ยัดเข้าไปเลือดเด้งขึ้นมา skill 1เด้งขึ้นมาครับ skill 2ตีตีและมี1อีกแล้วและมี1อีกแล้วได้สวนไหมได้สวนไหมได้สวนไหม2ออกมาก่อนครับยังรอดอยู่ ulti ยัดเข้ามาเอ้ยยังรอดครับมี flick ด้วยนะครับเรา flick ออกมาก่อน เมื่อกี้ก็คือแบบกด ulti นะครับให้เกาะมันขึ้นนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ โอเคครับตอนนี้เอ้ยไอแรด flick ไปไหนวะนะมันไม่เห็นเรานะเมื่อกี้มันเห็นแหละนะครับโอเคเทลเทลยังไงเทล1 1 1เรายืนได้เรื่อยๆครับตอนนี้ ulti ยัดเข้าไปอีกทีเด้งขึ้นมาเกาะเด้งขึ้นมาแล้ว2งัดเข้าไปแล้วยังไม่ตายครับตอนนี้skill 1เด้งขึ้นมาอีกครับ2 ulti เด้งขึ้นมาอีก1 1 1เลือดเด้งขึ้นมาอีกตี2ยังไง1 1 1เลือดเด้งขึ้นมาอีกโอ้โหช็อตนี้โคตรสวยครับแบบยืนได้เรื่อยๆอ่ะ ulti เราก็มีเกราะใช่ไหมแล้วก็ skill 1มีเด้งเลือดนะครับมันก็เลยแบบยืนได้แบบนี้จบครับแบบนี้ครับแบบนี้จบครับก็สำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เก่งพอสมควรนะครับแต่ว่าต้องเลือกจังหวะเข้าให้ดีนะเพราะว่าตัวเราเนี่ยเข้าไปแล้วมันออกยากนะครับ ออกยากมากๆด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเกมนี้ก็33ดาวนะก็ถือว่าสวยเลยนะครับส่วนป่าเราได้เป็น MVP ไปนะเราก็ได้คะแนนมา 10.5 ครับเกมนี้ถือว่าช็อตสุดท้ายเนี่ยสวยมากครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ